เนี่ยหลวงตาจะพูดเรื่องเข้าฌานสี่ที่พูด หลวงตาก็ไม่รู้นะ แต่ฌานสี่เนี่ยพูดง่ายๆมันไม่ได้เข้า ถ้าเข้าล่ะมันไม่มีความรู้ไม่แต่สัญญาก็ดับเนี่ยเรียกว่าเข้าฌาน แต่ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยถ้ารู้สึกรู้ลมอยู่รู้สึกตัวอยู่ไม่ใช่เข้าฌาน เขาเรียกเจริญฌานหรือทรงฌานไว้ นะยังไม่ได้เข้า เนี่ยเห็นไหมมันมีสองอย่างระหว่างฌานเนี่ยมีอารัมมณูปนิชฌาน คือเพ่งอารมณ์เดียวจนหลุดเข้าไป นั่นเขาเรียกเข้าฌาน แต่นี่เขาเรียกเจริญฌานอานาปานสติ คือทรงฌานอยู่ นะ หรือเรียกว่าลักขณูปนิชฌาน นะ นะก็ทรงอยู่นะทรงอยู่คือมีสติรู้แน่นอยู่อย่างเงี้ยนะบางทีเนี่ยจมูกเนี่ยจะอุด เหมือนเหมือนหายใจไม่ค่อยออก นะ ถ้าเราไม่หายถ้าเราปล่อยให้มันหยุดไปมากๆเนี่ยถ้าเราเพ่งดูมากๆมันจะวาบเข้าไปเลยนะ นะ เย็นวาบเข้าไปทีนี้หายใจไม่หายใจก็โล่งหมดแต่ตอนแรกเราจะกลัวตายบางทีลมหายใจหายไปเราก็จะค้นหาแล้วเรากลัวไงต้องฝึกให้ชำนาญเหมือนเหมือนกับหลวงตาพูดถึงเรื่องปีติเนี่ยเห็นไหมมีมีวิตกวิจารปีติแล้วก็สุขแล้วก็เอกคตานี่คือฌานสี่ฌานแปดเนี่ยฌานแปดเนี่ยมันก็แค่ละเอียดเข้าไปหน่อย เขาเรียกอรูปฌาน ก็คือฌานสี่นี่แหละบวกอีกสี่ก็เป็นแปด ฌานสิบสองก็บวกอีกสี่ก็เป็นสิบสองฌานสิบหกก็บวกอีกสี่ก็เป็นสิบหก หรืออานาปาติสิบหกชั้นนั่นเอง ที่ต้องก็ต้องอาศัยลมอยู่ดี อาศัยอานาปานสติอยู่ดี ถ้าไปเพ่งกสิณอย่างนี้เขาเรียกเข้าฌานแล้ว เขาเรียกอารัมมณูปนิชฌานแล้ว เห็นไหม ที่จริงพระพุทธเจ้าตอนออกบวชใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะ ตอนออกบวชภายในหกปีท่านก็ฝึกอารัมมณูปนิชฌานอย่างนั้นนะ ฝึกเอาฤทธิ์เอาเดชจนอาจารย์ไม่มีอะไรสอนนะอาจารย์หกคนนะ จนว่าหมดหมดปัญญาแล้วเข้าไปมีกำลัง ฌานเข้าสมาบัติเข้าอะไรได้แต่ทำไมพ้นทุกข์ไม่ได้ เห็นไหม จนจนปัญจวัคคีย์ทิ้งอ่ะนึกว่าท่านละความเพียรไง คือทำทุกอย่างแล้วอุกฤษมากจนวันนั้นไปฉันไปกินฉันข้าวของนางสุชาดา เห็นไหม แล้วก็กลับพอฉันเสร็จก็กลับมานั่งอยู่ในร่มต้นโพ ก็มาจับอยู่อานาปานสติก็เห็นซึ่ง จิตที่ไหลไปกับสังขารหรือความคิดปรุงแต่งนี่ แล้วก็ตัดกระแสเรียกว่าตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรมในคืน ตัวในวันนั้นเองไม่ได้เข้าฌานนะ ที่จริงเราเลยเข้าไป การทำความเพียรคืออมรมนูเนี่ยมันเลยเข้าไปลึกเกินไป จนดับไปจนไม่มีสัญญาที่จะเห็นทุกข์ เห็นไหม ที่จริงเราเราอ่าอ่าลักขณูปนิชฌานเนี่ยมันเห็นทุกข์อยู่เห็นทุกข์อยู่ในลมหายใจนี่แหละเห็นทุกข์เพราะความคิดนี่แหละเกิดอยู่ นะ เห็นความฟุ้งซ่านอยู่ไม่ได้สงบทุกข์เกิดขึ้นก็เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยดับลงก็เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่เอาความสงบ เอาไปรู้ภายนอกรู้ลึกลับอะไรอะรู้เทวดารู้แสงสีนีราชอะไรก็ตาม อันนั้นเป็นไปรู้ภายนอกแต่ก็ไม่ผิดไอ้กลับมาดึงกลับมาอยู่อ่ะอ่าและนิมิตต่างๆหรือเห็นภาพต่างๆก็จะหายไปเองอย่าไปยึดเอาเด็ดขาด นะถ้ายึดแล้วเดี๋ยวบ้าเลยนะ นักภาวนาถึงเป็นบ้าเยอะแยะอยู่วิปลาสไปเพราะไปหลงเอาไปเห็นพญานาคเอ้ยไปเห็นอินเห็นเห็นพรหมเองเห็นผีสางเทวดา